ก็สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกๆท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Jucky barbershop นะครับผมวันนี้ช่างจักกี้นำเสนอนะครับ รองทรงสูงนะครับเซ็ตผมกันขอบนะครับสไตล์วินเทจนะครับผมเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันเลยนะครับครับผมลูกค้าก็จะผมยาวประมาณที่เห็นข้างต้นนะครับคลิปนะครับผมช่างจักกี้นะครับสร้างกรอบทรงนะครับด้วยฟันรองเบอร์2นะครับผมข้างล่างแนบชิดตีนผมนะครับด้านบนเผยหน้าปัตเตอร์เลียนออกนะครับไถขึ้นไปตรงๆงัดเอียงหวีออกนะครับผมเอียงปัตเตอร์เลียนออกนะครับเผยหน้าปัตเตอร์เลียนออกนะครับผม ใช้หวีดันกรอบผมด้านบนนะครับใช้หวีดันผมด้านบนไว้นะครับหรือเป็นตัวกำหนดกรอบทรงไปด้วยนะครับทำให้ผมขาดง่ายขึ้นนะครับผม ก็ไถนะครับ กรอบถึงกรอบทรงที่เราต้องการนะครับเผยหน้าแบตเตอเลี่ยนออกนะครับผมใช้หวีดันสร้างกรอบทรงไว้นะครับ ใช้หวีเป็นตัวกำหนดกรอบทรงนะครับเป็นตัวดันผมด้านบนนะครับเพื่อให้ผมขาดง่ายขึ้นนะครับผม ไถไปเลยนะครับกรอบทรง รองทรงสูงนะครับถ้าเกิด FC ที่ติดตามช่างจักกี้นะครับผมรองทรงสูงของช่างจักกี้นะครับผมก็จะสูงกว่าปกตินิดนึงนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็น รองทรงกลางหรือรองทรงต่ำก็จะสูงกว่าปกติมาตรฐานที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะครับนิดนึงนะครับผมเป็นสไตล์ของช่างจักกี้นะครับผมรู้สึกว่าตัดขึ้นสูงมานิดนึงมันก็จะสวยกว่าปกตินะครับผม นะครับตอนนี้ก็ยังเป็นฟันรองเบอร์2นะครับไถสร้างกรอบทรงนะครับผมด้านล่างแนบชิดหนังศีรษะนะครับผมเมื่อถึงด้านบนกรอบทรงที่เราต้องการนะครับเผยหน้าปัตเตอร์เลียนออกนะครับผมสะบัดข้อมือออกนะครับเมื่อถึงกรอบทรงที่เราต้องการนะครับผมใช้หวีดันผมด้านบนไว้เพื่อให้ขาดง่ายขึ้นและเป็นตัวกำหนดกรอบทรงไปในตัวด้วยนะครับผม ดันไถขึ้นไปตรงๆเลยนะครับผมไม่ต้องด้านบนไม่แนบชิดหนังศีรษะนะครับผมไถออกนะครับเน้นในส่วนของด้านล่างเพื่อสร้างความนวลนะครับผม ไถไล่ไปนะครับผมหลังจากที่ช่างจักกี้ใช้เบอร์2ในการสร้างกรอบทรงรอบศีรษะแล้วนะครับผมช่างจักกี้ก็จะใช้ฟันรองเป็นเบอร์ 1.5 นะครับในการไถด้านล่างนะครับขึ้นไปเชื่อมต่อกับเบอร์2นะครับโดยใช้เบอร์ 1.5 ไถขึ้นไป ให้ถึงครึ่งหนึ่งของกรอบทรงเบอร์2นะครับผมโดย ไถตั้งแต่ตีนผมนะครับ เมื่อถึงครึ่งหนึ่งของกรอบทรงเบอร์2เราก็เผยหน้าปัตเตอร์เลียนออกนะครับหรือจะไถขึ้นไปตรงๆเราก็ให้ ฟันรองนะครับหน้าปัตเตอร์เลียนกินผมด้านบนแค่ปลายๆนะครับหรืออาจจะไม่กินเลยนะครับผม เราจะไถสร้างกรอบทรง เบอร์ 1.5 ในขึ้นไปเชื่อมต่อกับเบอร์ 2 เราก็จะไถในส่วนของด้านล่างนะครับผมถ้าจะเห็น ปัตเตอร์เลียนของช่างจักกี้ไถขึ้นไปถึงด้านบนนะครับผมถ้าช่างใหม่ที่ยังไม่แม่นก็ไม่ควรทำนะครับผมช่างจักกี้ไล่ไปในส่วนของตรงนี้ในส่วน เก็บรายละเอียดนะครับผม เราจะไถตีนผมด้านล่างนะครับผมเมื่อถึงครึ่งหนึ่งของกรอบทรงเบอร์ 2 เราก็จะเผยหน้าปัตเตอร์เลียนออกเนาะสะบัดข้อมือออกครับผมจะทำแบบนี้ให้รอบศีรษะเลยนะครับผมจะไม่ขึ้นไปสูงกว่านั้นนะครับผมที่เห็นว่า หน้าปัตเตอร์เลียนอาจจะเลยครึ่งหนึ่งของกรอบทรงไปด้านบนฟันปัตเตอร์เลียนจะไม่โดนผมนะครับผมหรือถ้าโดนก็แผ่วๆไปเปล่าแผ่วๆไม่ได้สร้าง ผลกระทบอะไรกับกรอบทรงผมด้านบนนะครับจะเห็นว่าฝั่งนี้อาจจะยังดูไม่สวยนะครับเพราะว่าไฟสว่างมากนะครับผมจะจี้เข้านะครับไม่เหมือนฝั่งนี้นะครับผมหลังจากที่ใช้เบอร์ 1.5 เชื่อมต่อกับเบอร์ 2 แล้วนะครับช่างจักกี้ก็จะใช้เป็นเบอร์ 1 นะครับผมในการเชื่อมต่อไปกับ 1.5 นะครับผมไถเป็นระดับไปนะครับด้านล่างนะครับไถตีนผมขึ้นไปนะครับครึ่งหนึ่งของ 1.5 เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าขึ้นไปสูงนั้นจะโดนแค่แผ่วๆไม่ได้ลงน้ำหนักมากนะครับผมจะลงน้ำหนักในส่วนของตีนผมเท่านั้นนะครับผม ไถตรงตีนผมเนาะแล้วก็ หมายถึงกรอบทรงผมด้านบนเราจะไม่โดนหน้าปัตเตอร์เลียนเลยนะครับผมสะบัดข้อมือในส่วนของตีนผมนะครับทำให้รอบศีรษะแบบนี้เลยนะครับผม ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมขอขอบคุณมากๆเลยนะครับท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็ส่วน ช่วงนี้ช่างจักกี้ยังไม่มีเวลาที่จะทำคลิปนะครับมากมายนะครับผม ยัง ปรับจูนในส่วนของร้านกระจกยังไม่เรียบร้อยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมปกติจะลงรัวๆไปนะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ใช้เป็นฟันรองเบอร์ 0นะครับเบอร์ 0.5 เบอร์บางๆเบอร์ตัวเล็กสักครู่นะครับเก็บตีนผมนะครับผม เก็บตีนผมด้านล่างเท่านั้นนะครับผม ทำให้รอบศีรษะเลยเก็บตีนผมแบบนี้รอบศีรษะเลยนะครับ สะบัดข้อมือนะครับจะเห็นเลยตีนผมขึ้นไปนั่นคือจะไม่โดนข้างบนนะครับผมเราสะบัดข้อมือออกนะครับผม สะบัดข้อมือออกนะครับเก็บแค่ตรงตีนผมเท่านั้นเนาะ เก็บตรงตีนผมนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็จะใช้เป็นหวีใหญ่เนาะในการเก็บขอบผมด้านบนนะครับผมให้มันกลืนไปกับ ผมด้านบนให้มันกลืนไปกันกับด้านล่างนะครับเชื่อมต่อกันนะครับผม ใช้หวีตักขึ้นมานะครับเอียงหวีแล้วก็ปาดนะครับตักขึ้นมาเอียงหวีปาดออกนะครับผม ตักขึ้นมาเอียงหวีออกปาดนิดนึงนะครับผม ทำให้รอบศีรษะเลยนะครับผม ใครที่อยู่แถวตลาดเวิลด์ไนท์มาร์เก็ตนะครับ แวะทักทายกันได้นะครับผม ตัดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมตั้งแต่ 4 โมงครึ่งนะครับ 5 โมงจนถึง 4 ทุ่มนะครับผม เป็นตลาดกลางคืนนะครับผมมีของขายเยอะแยะนะครับ ไม่จำเป็นต้องไป ตัดผมนะครับ ตักขึ้นมานิดนึงนะครับ ใช้หวีใหญ่ตักขึ้นมาแล้วก็เอียงหวีออกนิดนึง แล้วก็ปาดปลายผมออกนะครับผม ทำให้รอบศีรษะเลยนะครับ แบบนี้ ตักขึ้นมาเอียงออกนิดนึงครับ ตักขึ้นมาเอียงออกนิดนึง แล้วก็ใช้ปัตเตอร์เลียนปาดออกครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม โดยเฉพาะช่างผู้มากประสบการณ์หรืออาจารย์นะครับ ทุกๆท่านที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะครับผม มีสิ่งไหนอยากชี้แนะติติงเชิญได้เลยนะครับผม เพราะว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับช่างจักกี้นะครับ หรือช่างใหม่ที่เข้ามารับชมนะครับผม และอยากจะฝากบอกช่างใหม่ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ให้อ่านคอมเมนต์ประกอบคลิปไปนะครับ เผื่อว่าช่างใหญ่นะครับอาจและช่างผู้มากประสบการณ์อาจจะมาให้คำแนะนำไว้นะครับผมชมคลิปแล้วก็อ่านคอมเมนต์ประกอบด้วยนะครับผม หลังจากที่ช่างจักกี้ใช้หวีใหญ่เก็บรอบศีรษะแล้วนะครับ เก็บขอบผมด้านบนนะครับ ช่างจักกี้ก็จะใช้ตัวกันตัวเล็กตัวนี้นะครับผมในการกันตีนผมนะครับผมให้เป็นเส้นคมสวยนะครับผม ตัวกันตัวนี้ช่างจักกี้ยังมีขายนะครับ 1,100 บาท รับคมเปิดปากเรียบร้อยนะครับผม ส่ง พร้อมส่งเลยนะครับผม กันเส้นคมๆนะครับ ไถขึ้นไปเลยนะครับผม แล้วก็มากันในส่วนของด้านหลังใบหู ยาวลงไปจนถึงท้ายทอย แล้วก็มามนขอบตรงตีนผมด้านหลังนะครับผม หลังจากนั้นช่างจักกี้ก็จะมากันฝั่งขวานะครับ โดยกันตั้งแต่ตรงหน้าผากมาเนาะ แล้วก็มากันตรงในส่วนของ หางคิ้วด้านบนนะครับผม กรอบทรงผมนะครับ ตัดสวยแค่ไหนถ้ากันเส้นบิดๆเบี้ยวๆทรงผมนั้นก็จะดูแย่ไปเลยนะครับผมแต่ถ้าทรงผมเส้นทรงไหนนะครับที่ตัด ช่างใหม่หรือ ช่างผู้มากประสบการณ์ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนถ้าเรากันไม่คมนะครับผมทรงผมทรงนั้นก็จะดูแย่ไปเลยนะครับ ถ้ากันไม่สวยถ้าเรา กันตัวกันคมๆช่วยด้วยก็อาจจะทำให้ทรงผมทรงนั้นดูดีขึ้นมาได้เลยนะครับผม ก็มากันในส่วนของ ด้านหลังใบหูฝั่งขวานะครับผมให้ไปเชื่อมต่อกันในส่วนของท้ายทอยตรงกลางนะครับจะเห็นว่าเป็นเส้นคมมนสวยเลยนะครับผม หลังจากนั้นก็ช่างจักกี้ก็ทำเส้นแบ่งผมให้กับลูกค้าเนาะลูกค้าอยากได้นะครับผม รองทรงสูงนะครับกันขอบเซตผมสไตล์วินเทจตามสไตล์ช่างจักกี้นะครับผมช่างแต่ละท่านต้องบอกว่ามีสไตล์การทำงานที่ไม่เหมือนกันนะครับผม ถ้างั้นคงไม่มีคำว่าช่างประจำตัวนะครับผมบางท่านตัดรองทรงสูงไม่เหมือนกันเลยนะครับผม บางท่านก็ตัดรองทรงกลางไม่เหมือนกันนะครับผม หลังจากที่ช่างจักกี้ทำเส้นแบ่งให้แล้วนะครับก็จะหวีผมด้านบนลงมาเนาะ ลูกค้าบอกว่าตามใจช่างเลยนะครับช่างก็ตัดแบ่งในผมของด้านหน้านะครับตัดออกง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมบางท่านอาจจะมีเทคนิคการตัดดีๆแบบตัดแบบฟันปลาดึงลงมาแล้วก็ตัดทีละช่อทีละเส้นไปช่างจักกี้ก็เอาไว้นะครับ ไม่ให้ดูน่าเกลียดสำหรับลูกค้านะครับผม หวีเช็คลงเนาะในความผมความยาวของผมด้านล่างเอายาวประมาณไหนนะครับเราก็ตัดออกตามที่ลูกค้าต้องการหรือถ้าลูกค้าบอกว่าตามช่างต้องการเราก็ตัดตามสเต็ปตามสไตล์ของเราเลยนะครับผมตัดในส่วนที่ยาวเกินเพื่อนออกไปเลยนะครับ หวีเช็คนะครับหลังจากนั้นช่างจักกี้ก็จะมาเก็บผมปลายผมด้านบนเนาะ นิดนึงนะครับผมเอาออกให้ผมเท่าๆกันนะครับผม เก็บแค่ตรงปลายผม ช่างจักกี้จะทำแบบนี้ฝั่งซ้ายฝั่งขวา3ช่องทาง3ช่องนะครับช่องตรงกลางนะครับแล้วก็ช่อฝั่งขวาแล้วก็ช่อฝั่งซ้ายนะครับผม แค่ตัดผมยาวด้านบนให้มาเชื่อมต่อกันนะครับผม ปลายผมที่ยาวเกินเพื่อนนะครับ จะเห็นว่ามันยาวเกินนะครับเราก็ตัดออกให้มาเชื่อมต่อกับตรงกลางนะครับผม แล้วก็มาฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะครับ ตรงนั้นที่ยาวตัดออกเลยนะครับผม หวีเช็คอีกทีหนึ่งเนาะนะครับผม เอาไดร์เป่าผมให้แห้งนะครับแล้วก็เซ็ตผมให้กับลูกค้านะครับผมครับก็จะประมาณนี้นะครับผมรองทรงสูงกันเซ็ตผมแบบสไตล์วินเทจตามสไตล์ของช่างจักกี้นะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้ช่างจักกี้ฝากไว้เท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะแนะนำทรงผมทรงอะไรเดี๋ยวค่อยมาชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ช่างจักกี้ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ